ทีนี้เงินกับทองจะล้นมาอย่างนี้เลย
เงินกับทองจะล้นมาที่ถาดอะไรนะครับ
ถาดเงินถาดทอง
ไหน ถาดเงินถาดทองหลวงพ่อลง ยันให้นะครับ เอาไปใส่ถาดเงินถาดทองนี่ใ
เอา
ส่ยังไง
ไม่ก็เอาไปไว้ที่โรงงานให้เป็นสิริมงคล
อยู่โรงแรมใช่ไหมครับ
โรงงาน
โอ้โรงงาน
ค้าไม้ที่แพร่ค่ะ
โอ้ครับเป็นโอ้มาจากแพร่เหรอครับ
ค่ะ
ครับเป็นโรงงานค้าไม้ที่แพร่นะครับครับ
พอดีวันนั้นป่วยก็เลยไปช่วยที่โรงถาดเห็นถาดไม่เจอไม่พอก็เลย
อืม ครับ
บอกว่าถ้ามีโชคก็จะกลับมาถวายค่ะ
ครับ ครับสาธุด้วยนะครับหลวงพ่อบอกว่าเงินเต็มถาด
โอ้ลองหยอดทาน
อันนี้คุณพ่อของเฮียหมู
เอาวาง
นะครับ
เดี๋ยวจะ ไปเฮ็ดเวียก
คุณพ่อของเฮียหมูนะครับ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เนี่ย นำมา
งานที่
ถวายสังฆทานแล้วก็มี
ตากับยายมาครับ
เอกสารมาด้วยเหมือนกับคนอื่นเลยนะครับเห็นไหม
สะสมมาเหมือนนะ
นะครับคุณพันธ์เป็นลูกชายนะครับ
สะสมสะสม
นำซองนะครับมีก็ใส่ไป
ตอนนี้เอาถาด
ที่พาน
โยมมาด้วยถาดโยมมาที่เตา ที่ไปอยู่กับแม่โค เดี๋ยวให้แม่โครอรถแม่โครอเอาถาดที่โยมมา ตอนนี้
ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วครับ
ถาดที่โยมถาดที่หางโยมหมูถาดที่โยมเอามา
ผมขอน้ำเนครับ
ขอน้ำแน่ที่ อันมาหันก็บ่ได้ฮอดบ้าน
ครับ
บ่ได้ฮอดบ้านเลยว่าหั่นน่ะ
ครับ
อันเฮ็ดจังซี่เด้อเวลามัดอ่ะมัดจังซี่เด้อค่ะปีเกี่ยวๆจังซี่มันจะได้งามๆค่ะจ้ะทุกเส้นมันจะได้แน่นๆจ้ะอาสาธุสาธุ
ครับ บิดเกี่ยวๆครับผม ครับผม สาธุครับ
เหมือนกันเพราะว่ามันจะได้แบบแน่นๆไงคะ
นี่ครับเหมือนกันทำเป็นเกียวๆอันนี้เป็นฝ้ายผูกแขนจากไหนครับ
เฮ็ดมาเองแล้วมาถวายหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อแล้วก็เป่าให้ค่ะ
อ๋อครับผมเห็นอยู่ตอนเป่าครับในเหตุมาเอง
จ้ะหลวงพ่อแล้วเป่าให้
มาจากไสเนาะครับ
อันบ้านอยู่ชัยภูมิแต่ว่าอยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อครับ เราเมื่อบุญกฐินกสิเฮ็ดมาอีกครับอ๋อครับ
มาจ้ะมา
เดี๋ยวมารอนะครับรับนี่แบบนี้นะครับ คนเมื่อสักครู่เขาได้ไปเขาได้ผูกก่อนเลยนะเอาอันนี้ผูก
เออ
เมื่อสักกี้เนี่ยเสื้อดำนะ
แต่ว่างวดบางหันน่ะเอามาถวายเอามาให้เราจับให้เราเลยดึงให้เศษนึงแล้วว่าอันนี้เก็บไว้ดีๆเด้อซั่นแล้วเราให้เศษนึงแต่ว่าก็เลยเราบอกให้เฮ็ดมาวันที่ 25แล้วที่นี่อดบ่ได้อดบ่ไหวก็เลยอยากมาหลายก็เลยมาก่อน
อืม อืม ครับ ครับ ครับอืมครับอดบ่ไหว
วันที่25ว่าสิมาอีก
ครับสาธุบุญน้ำครับอืม
มาค่ะ
นี่ครับ
กินเขาก็ยังกลับนะยายเด้อ
อันนี้เรามารอรับพรนะครับ
30 กว่าปี ยังไงเราออกจากปีแล้ว
ถาดโยมเอาอันนี้ถาดอันนี้โยมจะเอาไป โยมมานั่งตรงนี้มาเอา อาจารย์จะให้พร โยมจะขายพวกนี้ อันนี้โยมเอาจะเอาถาดนี้ไปเนาะ ทำไม โอ้จะเอาไปใส่ถาดเงินถาดทอง
ถาดเงินถาดทอง เอาไปใส่ถาดเงินถาดทอง
ถาดเงินก็พอ อันนี้ถาดนี้โยมก็ถาดนี้โยมจะเอาไปใช่ไหม โยมก็เอาไป เพราะว่าอาจารย์ ลงมาถาม ใช่ไหมครับ แค่เดียว ให้อันเดียวอันเดียวพอแล้ว เราก็อยู่ด้วยกันนี่ อยู่ด้วยกันนี่ เรา ร้าน ทีนี้เงินกับทองจะล้นมาอย่างนี้นะ
เงินกับทองจะล้นมาที่ถาด
ใส่คาถาเลยเปิดโภคทรัพย์ให้อาจารย์ เงินกับทอง
เรียบร้อยแล้วครับเชิญครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะให้พรนะ นี่จะไปดูงานตรงนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ไหนผมขอถ่ายหน่อยครับเป็นถาดอะไรนะครับ
ถาดเงินถาดทอง
ถาดเงินถาดทองหลวงพ่อลง ยันให้นะครับ เอาไปใส่ถาดเงินถาดทองนี่ใส่
เอา
ใส่ยังไง
ไม่ก็เอาไปไว้ที่โรงงานให้เป็นสิริมงคล
อยู่โรงแรมใช่ไหมครับ
โรงงาน
โอ้โรงงาน
ค้าไม้ที่แพร่ค่ะ
โอ้ครับเป็นโอ้มาจากแพร่เหรอครับ
ค่ะ
ครับเป็นโรงงานค้าไม้ที่แพร่นะครับครับสะ
พอดีวันนั้นป่วยก็เลยไปช่วยที่โรงถาดเห็นถาดไม่เจอไม่พอก็เลย
อืม ครับ
บอกว่าถ้ามีโชคก็จะกลับวัดถวายค่ะ
ครับ ครับสาธุด้วยนะครับหลวงพ่อบอกว่าเงินเต็มถาด
พรเด้ อตั้งจิตตั้งใจ อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านทุกคนอาจารย์ก็จะไปดูรถแมคโครรีบอยู่ เดี๋ยวโอกาสดีๆค่อย พูดคุยกันใหม่ อนุโมทนาในส่วนบุญกับทุกท่านทุกคนเช้านี้ เดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสนี่ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญกฐินกันเด้อ โยมเด้อ มากินกับต้มขนมน้ำกันเด้อมือบุญ ส่วนผู้ใด บ่มาบ่ได้ของดีเด้ เมื่อบุญนี่สิเมื่อกฐินนี่เป็นเมื่อพิเศษเด้ มาร่วมบุญน้ำกันเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี มาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกัน วันที่25พฤศจิกายนนี้เป็นวัน ทอดถวายองค์พระมหากฐิน แล้วมาร่วมกัน ยิ้มใส่กล้องเดี๋ยวบาทสมอง <laughs> ได้สองกล้องเลย เราตั้งใจรับพรนะ ยะถาวริวหาปุรังบริปุเรนติสากัมรัง เทวเมวะโตดินังเบตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัตวิตังตุมหังกิปเม วะสมิชาตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดมปนรโสยถามณิโชติ บรโสยถา ติยันวิวัจจันโต สัพพโลกนัสโต มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อภิวันนาสิริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังรัตนตยานุภาเนะ ปรัตนตยาเตนะสา โด กังโรก พยาเว ราโสกาสันเกิดจุปัตตวา อันเดกาอัตตรายาปิ เวนัสสันโตอเสสโต อัญญาเสนเทนทนังราภา สทิปกยังสุขังบลัง เส ริอายุจวันโนจะ โภคังวเตนจยสวา สันตวัสสะ จะอายุจะ เจวะเสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพบุญทานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะ สดาโส ทิ ภวันตุเต เอาไหว้พระพร้อมกันนะเตรียมตัวไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง วันตังอภิวา เท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ กราบสามครั้ง ไป ร่วมรับประทานอาหารกันก่อนเด้อ กินข้าวกินน้ำกันก็เด้อ อย่าเฝ้ากลับอย่าเฝ้าเมียเด้ ถ้ามาวัดแล้วบ่กินข้าวอยู่วัดก็ได้บุญได้ไม่ออก กินข้าวกินน้ำกันครับ บ่ไกลบ่ไกลเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจังหวะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ อาจารย์ก็จะไป แมคโครเขาจอดรออยู่นี่ก็จะไปดูงานลงดินลงอะไรก่อน แล้วบุญถิ่นมาด้วยกันทุกคนนะบุญกฐินถ้าใครไม่มาเนี่ยไม่ได้ของดีนะ บุญกฐิน
ใครไม่มาไม่ได้ของดีนะครับ
ต้องมาทุกคนด้วย มาด้วยกันนะ กินข้าวกินน้ำก่อนนะกินรับประทานอาหารกันก่อน กินข้าวกินน้ำด้วยกันก่อนทุกคน
ตอนนี้ก็ ออกไปรับประทานอาหารกันนะครับ
ทุกคนกินข้าวกินน้ำด้วยกันก่อน